สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำแบบว่า แท่ง ออกบาร์ แบบง่ายๆนะครับใช้งานได้จริงนะครับลมออกละเอียดนะครับ เท่าที่ผมดูนะครับผมเคย มีท่อ เนี่ยครับท่อจ่ายอากาศสีฟ้านะครับกับสีเขียวนะครับ แต่ว่าสีคือมันไม่ได้มีผลอะไรกับท่อยางนะครับแต่ว่าไอ้พวกสายยางเนี่ยครับมันอยู่ที่ เกรดการผลิตนะครับก็ตัวนี้นะครับก็พี่ใหม่ได้ ให้ผมมานะครับใช้นะฮะ ก็เลยเอามาลอง DIY ใช้เองนะครับ ก็คือตัวนี้คือฟองมันจะออกละเอียดละมุนมากนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการทำง่ายๆนะครับก็ไอ้ตัวนี้เมตรหนึ่งก็อยู่น่าจะอยู่ประมาณ150 บาทนะฮะ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันจะเป็น รูใน3หุ่นนะฮะเราก็ต้องหา ไอ้ตัวนี้นะครับ รูนี้3หุ่นนะฮะแล้วก็ตัวที่ใส่สายออกซิเจนนะฮะ 6.5 มิลนะครับ 6.5 มิลกับ3หุ่น2ตัวนะครับตัวละ20 บาทที่ผมซื้อมานะฮะ แล้วก็ เผาตัวนี้นะครับพอดีผมมีอยู่แล้วนะครับมันก็จะเล็กนิดนึงแต่ว่ามันก็ใช้ได้นะฮะ มันสั้นไปนิดนึงครับแต่ไม่เป็นไรครับคือไม่อยากซื้อใหม่ก็ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ30 บาทนะฮะหรือว่าจะใช้ เป็นเกลียว ของน็อตก็ได้ครับมันยาวๆนะฮะแล้วก็มาตัดก็ได้ถ้าหาแบบเลทไม่ได้นะครับ เริ่มแรกนะครับผมก็เอา ตัวนี้นะฮะ มาพัน เทปพันเกลียวนะฮะ นี่ผมก็พันไม่ค่อยเป็นนะ พันให้มันพอหนาๆนะครับให้มันใส่แล้วมันแน่น หรือถ้าจบงานถ้าอยู่ไม่น่าเกิน200 บาทนะครับผม เพราะว่าตัวนี้ผมไม่ได้ซื้อนะครับผมมีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นแบบ หาแท่งเหล็กนะครับสแตนเลสนะฮะก็หาให้มันแบบเกือบพอดีนิดนี้ก็ได้นะครับผมแต่อันนี้คือผมไม่อยากซื้อใหม่นะผมว่ามันใช้งานได้ดีนะครับ ก็ใส่เข้าไปนะฮะ แล้วก็พันอีกด้านหนึ่งนะครับ เราก็ เอาแถบสีเขียวโชว์หน่อยอยู่ด้านหน้า แล้วก็ยัดเข้าไปเลยครับ พอแค่นี้เองครับผม ไม่ได้ยากอะไรเลยนะฮะ แล้วก็ตัว สายลมนี้นะครับจะเป็นสายลมที่ใช้มาตรฐานนะครับสำหรับตู้ปลาทองนะฮะจะเป็นสายเล็กนะครับ แล้วคือถ้าเราใส่สายไปเลยครับมันจะหลวมนะครับเรา หาข้อต่อนะครับที่มันจะมากับเนี่ยครับตัวปรับลมนะฮะเราเอามาใส่นะครับแล้วก็ตัดออกนิดนึงนะครับ ยัดเข้าไปนะครับทำการกดตัวนี้ลงนะครับแล้วก็ยัดเข้าไปให้แน่นนะครับให้สุดเลย นี่มันก็จะล็อกอยู่แล้วนะครับ ทั้งสองด้านนะครับผมทำเหมือนกัน ก็จะแน่นนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้สวยนิดนึงก็หาปอก มาใส่ก็ได้นะครับปอกใส่ให้มันสวยงามนะครับแต่ผม เน้นใช้งานนะครับ แต่นี่ผมขายนะครับผมในร้านค้า Shopee นะครับช่วยมาอุดหนุนกันได้นะครับ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เรื่องลมนะครับเพราะว่า มันไม่จำเป็นต้องใช้ลมแรงนะครับเพราะว่าเป็นอยู่ในตู้ปลานะครับที่น้ำที่ไม่สูงมากนะครับแรงดันไม่เยอะไม่เหมือนกับบ่อปลาคาร์ฟนะครับยิ่งลึก ลมแล้วก็ต้องใช้เยอะขึ้นนะครับ60 ลิตร80 ลิตร40 ลิตรนะครับ สำหรับตู้ปลาทองก็10 20 ลิตร30 ลิตรสบายครับผมยิ่งสั้นๆนี่10 ลิตร20 ลิตรโอ้โหเหลือๆฮะ นี่นะครับ เพราะว่ามันอยู่ ต่ำระดับน้ำไม่เยอะนะครับ 20-30 เซนเองนะฮะ40 เซนนะครับไม่เยอะนะครับแรงลมนี่สบายมากนะครับเหลือๆก็นี่ก็เหลืออีกฝั่งหนึ่งนะครับคือพี่ใหม่เขาใจดีมากนะครับ ก็เดี๋ยว ถ้าสนใจก็ลองไป search ดูนะฮะพี่ใหม่ DIY นะครับผม อาหารปลามีนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นโชคุนนะครับดีฟ ซากุระนะครับซูเปอร์เลสนะฮะเคนตะนะฮะขับลมนะครับเร่งโตนี่นะครับอุดหนุนกันได้นะครับผมแปะลิงก์ ร้านค้า Shopee ให้นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูฟองกันนะครับผม ไป เรามาดูลมกันนะครับผมจะค่อยๆเปิดนะครับ ฟองนี่ละมุนมากๆนะครับ ออกเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับผม ลองไปทำกันดูนะครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ